สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับวิชาดิจิตอลเทคนิคนะครับซึ่งก็จะเป็นการเริ่มต้นอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันหรือตรรกะการทำงานของ AND gate นะครับ ซึ่งเนื้อหาก็จะเริ่มตั้งแต่สัญลักษณ์การทำงานอุปกรณ์ที่เป็นของจริงนะครับรวมถึงการสร้างวงจร AND gate จากรีเลย์นะครับแล้วก็การเขียนโปรแกรม PLC ที่มีลอจิกการทำงานเหมือนกับ AND gate นะครับ สำหรับสัญลักษณ์ของ AND gate นะครับโดยทั่วไปก็จะมี 2 รูปแบบดังนี้นะครับถ้าเขียนตามสัญลักษณ์ของ IEEE นะครับก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็จะมี สัญลักษณ์ตัว AND อยู่ด้านในนะครับ หรือถ้าเป็นสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับอีกมาตรฐานหนึ่งนะครับก็จะเขียนเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก็มีสัดส่วนดังรูปนะครับก็กว้าง 0.8 ส่วนนะครับยาว 1 ส่วนนะครับแล้วก็รัศมีตรงนี้ก็ 0.4 ส่วนนะครับ ส่วนนิยามของ AND gate นะครับก็อธิบายได้ดังนี้นะครับ ก็คือเป็นเกตที่มี input ตั้งแต่ 2 input ขึ้นไปนะครับแล้วก็มี output 1 input นะครับ การทำงานของ AND gate นะครับ ก็จะให้ output เป็น 1 ก็ต่อเมื่อ input ทั้งหมดเป็น 1 นะครับ หรือเป็น high นะครับ 1 เป็นตัวแทนของ high นะครับ 0 จะเป็นตัวแทนของ low นะครับ การทำงานก็จะสัมพันธ์กับ truth table หรือตารางค่าความจริงดังนี้นะครับ อันนี้นะครับตารางค่าความเป็นจริงหรือ truth table นะครับรูปร่างของตารางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับการทำงานก็จะเป็นดังนี้นะครับ A หรือ B ตรงนี้นะครับก็จะเป็น input นะครับก็คือ input ที่เข้ามาจากตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น output นะครับหรือเป็น y นะครับเพราะฉะนั้น y นี่คือ output ตรงนี้คือ input นะครับ สำหรับการทำงานนะครับถ้า input ทั้งสองเป็น0หรือเป็น low นะครับ output ก็จะเป็น low นะครับเป็น0นะครับ ส่วน ถ้า input ตัวใดตัวหนึ่ง เป็น1นะครับเป็น high ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้นะครับ input B เป็น high หรือเป็น1นะครับ output ก็ยังคงเป็น0นะครับหรือกรณีนี้นะครับ input A เป็น1เป็น high นะครับส่วน input B เป็น low นะครับ output ก็ยังเป็น0นะครับ ส่วน output จะเป็น 1 ได้นะครับ ก็จะมีกรณีเดียวนะครับ ก็คือ input ทั้งหมดจะต้องเป็น 1 หรือเป็น high นะครับ ซึ่งฟังก์ชันโดยทั่วไปของ AND gate เนี่ยนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับการคูณกันของ input นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ0คูณ0ก็เท่ากับ 0 0คูณ1นะครับ ก็เท่ากับ 0 1คูณ0นะครับ ก็เท่ากับ 0 1คูณ1นะครับ จึงจะเท่ากับ 1 นะครับสำหรับ AND gate ที่เราพบเห็นทั่วไปในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะอยู่ในรูปแบบของตัว IC นะครับ ซึ่งโครงสร้างภายในของตัว IC นะครับ ก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย AND gate นะครับ หลาย ๆ ตัวอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันนะครับ บางก็มีแค่ 4 ตัวนะครับ หรือบ้างก็มีมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ขาของ IC แต่ละขานะครับ ก็เป็นตัวแทนของ Input และก็ Output นะครับ ดังรูปนะครับสำหรับวงจรของ AND gate นะครับ โดยทั่วไปก็จะมีการสร้างจาก 2 อุปกรณ์ด้วยกันนะครับ ก็คือสร้างจากไดโอด แล้วก็สร้างจากทรานซิสเตอร์นะครับ อันนี้นะครับคือตัวอย่างที่สร้างจากทรานซิสเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่สร้างจากไดโอดนะครับสำหรับโครงสร้างของ AND gate ที่มี 2 Input นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะมีไดโอดที่ต่อขนานกันอยู่ 2 ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น power supply นะครับ แล้วก็มีค่าความต้านทานต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุด output นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เปรียบเสมือนมีสวิตช์นะครับ ต่ออนุกรมอยู่กับไดโอดตรงนี้นะครับสำหรับการทำงานของ AND gate ที่สร้างจากไดโอดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับกรณีแรกนะครับ ถ้า input AB เป็น0นะครับ ก็เปรียบเสมือน ตรงนี้ต่อวงจรนะครับ ต่อวงจรนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสที่ไหลจากแหล่งจ่ายตรงนี้นะครับ ก็จะไหลผ่านตรงนี้ แล้วก็จะไหลผ่านตรงนี้นะครับ ผ่านไดโอดนะครับ ไดโอดจะได้รับ forward bias นะครับ ไดโอดก็จะนำกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ output ตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ0นะครับ Y ก็จะเท่ากับ0นะครับ ส่วนกรณีที่2นะครับ A เป็น 0 B เป็น 1 นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับว่า ตรงนี้ต่อวงจรนะครับ แล้วก็ไดโอด B นะครับ ได้รับ forward bias นะครับ กระแสก็จะไหลจากแหล่งจ่ายมาครบวงจร ในเส้นทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้น output ที่จุดนี้นะครับ ก็จะเป็น0เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกรณีที่ 3 นะครับ A เป็น 1 B เป็น 0 นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่า A เนี่ยนะครับได้รับ forward bias นะครับ เพราะฉะนั้นกระแสก็จะไหลจากแหล่งจ่ายผ่านไดโอด A นะครับครบวงจรนะครับ เพราะฉะนั้น output นะครับหรือแรงดันที่ตกคร่อมจุดนี้นะครับก็เป็น0นะครับ เพราะว่าไดโอดได้รับการ forward bias นะครับ ส่วนกรณีที่ 4 นะครับ ทั้ง A และ B เป็น 1 นะครับ ก็หมายความว่าสวิตช์ทั้ง 2 ตัวนี้เปิดวงจรนะครับ แล้วก็ไดโอดนะครับไม่สามารถที่จะนำกระแสได้นะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันที่ output นะครับ แรงดันที่จุดนี้นะครับ ถ้าเราเอามิเตอร์วัดนะครับ ก็จะได้เท่ากับ input ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น high สถานะก็จะเป็น high หรือเป็น 1 นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูการเขียน AND gate ในรูปแบบของวงจรรีเลย์นะครับ ซึ่งผมจะใช้ Simulrelay Application ในการเขียนนะครับ ก็เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ New Project นะครับ Start New Project แล้วก็คลิกมาที่สัญลักษณ์นะครับ จากนั้นก็เลือก Supply นะครับ แหล่งจ่าย แล้วก็หมุนนะครับ ให้เป็นแนวนอนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น neutral นะครับ ก็หมุนเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสวิตช์นะครับ ที่ใช้ก็จะเป็นสวิตช์แบบหมุนนะครับ ก็ใช้ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ใช้สวิตช์2ตัวด้วยกันนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกรีเลย์มา 1 ตัวนะครับ จากนั้นก็ทำการต่อวงจรให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ AND gate นะครับ ถ้าแปลงมาเป็นวงจรรีเลย์นะครับ Input ของ AND gate นะครับ ก็เปรียบเสมือนสวิตช์นะครับ ถ้า AND gate ที่มี 2 Input นะครับ ก็ใช้สวิตช์2ตัว ถ้าเป็น AND gate ที่มี 3 Input นะครับ ก็ใช้สวิตช์3ตัวนะครับ ส่วน Output นะครับ ก็ออกมาที่คอยของรีเลย์นี่นะครับ แล้วถัดไปนะครับผมจะ simulate ให้ดูนะครับ ก็ simulate ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไฟมารอที่นี่นะครับ ทีนี้ถ้าผม on สวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ S1 ก็ปรากฏว่าคอยยังไม่ทำงานนะครับ คอยจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ สวิตช์ทั้ง 2 ตัว ทำงานนะครับ เนื่องจากว่า สวิตช์2ตัวต่ออนุกรมกันนะครับ Input 2 ตัวต่ออนุกรมกันนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของวงจรนี้นะครับ ก็เหมือนกับการทำงานของ AND logic นะครับ ก็คือ ถ้าทั้ง 2 ตัว ไม่ต่อวงจรเป็น0นะครับ output ก็เป็น 0 ถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ สมมุติ S1 ต่อวงจร ส่วนอีกตัวไม่ต่อวงจร output ก็ยังเป็น0นะครับ หรือถ้า S2 ต่อวงจรแต่ S1 ไม่ต่อวงจร output ก็ยังเป็น0นะครับ การที่จะ output จะกลายเป็น 1 หรือ output จะ active หรือ output จะ เปลี่ยนสถานะเป็น high ได้ก็ต่อเมื่อ input ทั้ง 2 ตัวเป็น high นะครับโอเคครับสำหรับหัวข้อถัดไปนะครับ ก็มาดูวิธีการสร้าง AND logic นะครับใน ladder diagram ใน PLC นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้ PLC Simulator นะครับ ผมจะใช้ PLCsim เป็นตัว Simulate การทำงานนะครับ สำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับว่าวิธีการเซต PLCsim ตรงนี้นะครับทำยังไงนะครับ ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมนะครับ ซึ่งผมจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับการเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะไปเขียนที่ OB1 นะครับ จะไปเริ่มต้นที่ OB1 แล้วหลังจากดับเบิลคลิก OP1 นะครับ โปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่างใหม่มาให้ดังนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย normally open นะครับ normally open 2 ตัว แล้วก็ coil output นะครับ 1 ตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กำหนดชื่อนะครับ input ตัวแรกนะครับ ผมให้เป็น i นะครับ i 0.0 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ให้เป็น i นะครับ ในระบบของ Siemens นะครับ input digital input นะครับเขาจะให้เป็น i นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ output ก็จะเป็น Q นะครับ Q 0.0 ครับ อันนี้นะครับรูปแบบของวงจรก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ edit symbol นะครับ symbol ตรงนี้เราก็บอกว่าให้เป็นสวิตช์ตัวที่ 1 นะครับ comment ก็ใส่ไปสวิตช์1นะครับ ก็โอเคนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ edit symbol นะครับ ก็ใส่ไปเป็นสวิตช์ตัวที่ 2 นะครับ นี้เราก็ใส่ไปสวิตช์2ส่วนตัวนี้นะครับ output เราสมมติว่าให้เป็นรีเลย์ที่เอาไปใช้ควบคุมปั๊มนะครับ เราก็ใส่ไป P1 นะครับ นะครับแล้วก็คอมเมนต์ ปั๊ม one นะครับ ก็โอเค จากนั้นนะครับเราก็ทำการเซฟนะครับ มาเซฟเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาที่บล็อกนี่นะครับ จากนั้นเราก็ ทำการดาวน์โหลดลงไปที่ ตัว Simulator นะครับ ดาวน์โหลด นะครับ ไปที่ Simulator นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ Simulate นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ PLC run แล้วนะครับอยู่ตำแหน่ง run เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการ Simulate นะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเราต้องการ on input ตรงนี้นะครับ I01 ตรงนี้นะครับ เราก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า สวิตช์ตัวนี้ต่อวงจรนะครับ เราจะเห็นเส้นสีเขียว ถัดไปนะครับ เราก็มา simulate ให้สวิตช์ตัวนี้ on นะครับ เราก็คลิกมาที่ตัวนี้นะครับ เห็นว่าเมื่อสวิตช์ตัวนี้ on นะครับ output ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือ output ที่เราเห็นตรงนี้ก็ จะมีเครื่องหมายถูกติ๊กอยู่ที่ output 0.01 เพราะฉะนั้นจากวงจรนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า ladder diagram ที่เขียนในรูปแบบของ AND logic นะครับ ก็จะเขียนได้ง่ายๆในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งการทำงานก็จะเหมือนกับ Logic Gate นะครับที่แอดมินได้อธิบายที่ผ่านมานะครับ ก็คือถ้าทั้งสองตัว นะครับ เป็น low นะครับ หรือเป็น0นะครับ output ก็จะเป็น0แต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะครับ สมมุติ สวิตช์ตัวที่1 on แต่ตัวที่2ยัง off อยู่ output ก็ยังเป็น0เช่นกัน หรือ ถ้าสวิตช์ตัวที่2นะครับ on แต่ สวิตช์ตัวที่1ยัง off อยู่นะครับ เห็นว่าตัวที่2เป็นสีเขียวนะครับ output ก็จะเป็น0เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น output จะเป็น1ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อทั้ง2ตัว เป็น1นะครับ หรือ on นะครับ output ก็จะโอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการทำงานของ Logic Gate นะครับ ซึ่งก็มีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วงจรรีเลย์หรือวงจร PLC นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจและสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ และสำหรับทุกท่านนะครับ ถ้าหากต้องการเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด กระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ